อ้าวอีกเรื่องหนึ่งที่เตือนกันเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องเศรษฐกิจช่วงนี้หลายๆคนก็ก่ายหน้าผากเลยบอกว่า
ค่ะ อืม เหนื่อยเหลือเกิน
เหนื่อยเหลือเกินจริงๆนะคะอย่างคนที่เล่นหุ้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ยิ่งเครียดนะ
อืม โอ้ บางทีโดนตัวแดงไปทั้งกระดานก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเงินที่เราลงไปนะบางทีลงไปแบบ 100,000 บาท
อืม
ติดลบเกิน 50% อย่างเงี้ยจะทำใจขายก็ทำใจไม่ได้
เออ
ก็ต้องทิ้งไว้แบบนั้นจะเติมเงินเข้าไปก็ยากจะไปหาเงินที่ไหนมาเติมลงไปในพอร์ตนะคะ งานนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาเครียดเล่นหุ้นแล้วหุ้นตก
ค่ะ อืม
สุดท้ายไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านยังไงรู้ไหม พยายามไปก่อเหตุชิงทองค่ะ
โอ๊ยจะเอาเงินมาหาเงินใช้ด้วยวิธีแบบนี้มันก็ไม่ได้ไง
ใช่ก็คืออยากจะหาเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านหาเงินเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกไม่รู้จะไปพึ่งใครก็เลยคิดว่าจะมาก่อเหตุชิงทองนี่แหละค่ะเอาดูคลิปพร้อมกันบางช่วงบางตอนนะคะ
อืม
นี่ค่ะที่เห็นอยู่เห็นไหม
โอ๊ยโดนรวบเลย
โดนรวบค่ะทางตำรวจสภ.เมืองพัทยาเนี่ยเขาล็อกตัวผู้ก่อเหตุชื่อว่านายเพิ่มผลอายุ31ปีเท่านั้นเองนี่คุณผู้ชมที่ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่อำเภอบางละมุงที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาแต่งตัวมาแบบแต่งกายมิดชิดเลยนะ
อืม
ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็พยายามมาก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองค่ะพอตำรวจจับกุมปุ๊บเจ้าตัวก็พยายามต่อสู้ขัดขืนไม่ให้จับอ่ะ
อืม อืม
แต่ก็ไม่รอดนะเพราะตำรวจมีกำลังมากกว่าพอไปค้นในเป้ค่ะไปเจอปืนอัดลม1กระบอกนะคะแล้วก็ไปเจอพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นายเพิ่มผลเนี่ยเขาใส่เสื้อผ้าหลายชั้น
ค่ะ ค่ะ
เขามาก่อเหตุคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาพยายามก่อเหตุชิงทอง
อืม
แต่ว่ามันยังตัดสินใจไม่ลงตัวสักที
เออ
กล้ากลัวกลัวก็เลยเดินวนไปเวียนมาอยู่ในห้าง
ค่ะ เออ
ตั้งแต่เย็นจนเกือบค่ำๆ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ถูกตำรวจจับกลุ่มนะคะ
โอ้
สาเหตุที่จะชิงทรัพย์เนี่ยเพราะว่านำเงินที่ภรรยาเตรียมเอาไว้จ่ายค่าห้องเช่า
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงลูกเนี่ยเอาเงินไปเล่นหุ้น
อืม อืม
จนหมดตัวแล้วยิ่งช่วงนี้หุ้นตกขาลง
ค่ะ
ไม่เหลือเลยสักบาทเดียวที่เมียให้มา ก็เลยหวังว่าจะไปชิงทรัพย์นี่แหละค่ะเพื่อหาเงิน
โอ้แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องเป็นเสาหลักในการที่จะหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วคุณมาโดนจับแบบนี้แล้วต่อไปลูกเมียจะอยู่ยังไงล่ะ
ถูกทางภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็อุ้มลูกเลยนะลูกแค่แบบ7
เออ
เดือนนะคะ
โอ้ยังไม่ถึงขวบเลยเพิ่งคลอดเอง
มาส่งสามีพาลูกไปส่งพ่อ
เออ
เล่าให้ฟัง เล่าไปน้ำตาไหลไป
ปาดน้ำตาเลย
บอกว่าสามีหนูเนี่ยเขาก็เป็นคนชอบเล่นหุ้น
อืม
ก่อนเกิดเหตุสามีก็บอกว่าจะไปหาเพื่อน
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะมา ก่อเหตุพยายามชิงทรัพย์แบบนี้
อืม
ฟังเสียงภรรยากันหน่อยค่ะ
เขาเล่นหุ้นนะเขาเล่นมานานแล้วแต่ว่ามันต้องมีทุน
เล่นการพนันอย่างอื่นไหม
ไม่ค่ะเล่นแต่หุ้น
หรอแล้วปกติเขาได้ไหมเขามีรายได้จากตรงนั้นไหม
ปกติอ่ะที่ปกติเมื่อก่อนมันก็ได้ตลอดนะเพราะว่าแต่ว่ามันก็ทุนเยอะเนาะก็ทุนเป็นแสน
อ๋อเขาลงทุนไปเยอะ
ใช่
ทีนี้เขาบอกว่าเขาจะหาเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน
ใช่เพราะเขาเอาไปเล่นหมดเมื่อวานเนี่ย
คือเงินที่หนู
หนูเพิ่งมารู้เมื่อวาน
อืมโอ้โฮคือการเล่นหุ้นน่ะมันก็มีขึ้นมีลงนะคุณจะทุ่มสุดตัวจนแบบไม่มีกินไปหมดกับการที่จะแบบหวังว่ามันจะขึ้นหรืออะไรเงี้ยเออไม่ได้มันก็ต้องแบบแบ่งเงินไว้เป็นก้อนหนึ่งว่าเราจะลงทุนหุ้นมันคือการลงทุน
เนี่ย ค่ะ
คุณต้องเอาเงินที่สามารถนำไปลงทุนได้เนี่ยไปลงทุนไม่ใช่ว่าเงินนี้จะเป็นค่าเช่าบ้านเป็นค่ากินข้าวแล้วเอาไปเล่นจนหมดแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาแบบเนี้ยค่ะ
ถูกต้องค่ะแต่ทีนี้ทางผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาเนี่ยก็ชื่นชมทางจ่าสิบตำรวจนันทวัฒน์ศรีวิเศษนะคะที่เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยาที่ไหวพริบดีปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันเพราะอะไรคือเขายังไม่ทันได้ก่อเหตุชิงทรัพย์หรอกแต่ว่าเห็นท่าทางดูแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ มีพิรุธอา
ต้องสงสัยมีพิรุธตำรวจก็เลยเข้าไปค้นตัวนะคะแล้วก็ระงับเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นไว้ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
อืม
แต่ก็ต้องบอกจริงๆว่ามันอันตรายมากเลยสำหรับคนที่
เล่นหุ้น
เล่นหุ้นในช่วงนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่ช่วง3ปีที่ผ่านมาตลาด SET Index นะคะตลาดดัชนีหุ้นไทยเนี่ยร่วงลงมา
อืม
30% นะ
ค่ะ
เห็นนักวิเคราะห์เขาบอกว่าถือเป็นตลาดหุ้นหลักที่มีผลงานย่ำแย่ที่สุดในโลก
โอ้โฮไม่น่าภูมิใจเลยอะ
เพราะปกติแล้วเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ทางยุโรปเอเชียอเมริกาเนี่ยส่วนมากมันมีแนวโน้มที่จะต้องเพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆแต่ส่วนทางการกับตลาดหุ้นไทยเองที่แทนที่จะเพิ่มมูลค่าขึ้นกับลดลงเรื่อยๆเงินที่อยู่ในนั้นเนี่ยแทนที่มันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ เออแล้วอย่างงี้ใครจะกล้ามาลงทุนน่ะ เออ
มันก็คือติดลบลงเรื่อยๆพอเศรษฐกิจไม่ดีปุ๊บนักลงทุนต่างชาติเขาก็ถอนเงินออกจากพอร์ตเขาก็พากันขายหุ้นก็เลยทำให้ยิ่งหุ้นเนี่ยมันตกลง
เออ เออ
คนที่มีเงินอยู่ในพอร์ตเนี่ยถ้าไม่ใจกล้าพอที่จะ
ใจเย็นพอนะ
cut loss ที่จะยอมขายแบบขาดทุนเนี่ยคุณก็ติดตัวแดงในตลาดหุ้นเอาเงินออกมาไม่ได้
อืม เออ เอาพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วงงอะไรคือหุ้นสมมุติคุณมีเงินอยู่100บาทคุณไปซื้อ1หุ้นได้100บาทแต่พอยอดมันตกลงอะตอนนี้ถ้าคุณขายคุณอาจจะได้แค่5บาทมันอาจจะหายไปแบบนั้นเลยก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะเห็นบอกว่าต่ำสุดในรอบ5ปีเลยนะตั้งแต่วิกฤตโควิด -19 นะคะมันหนักหน่วงจริงๆ
เออ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ